เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้า นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ หอประชุมสิริวรปัญญา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมโดยช่วงเช้ามีผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาในระดับปริญญาตรีเข้ารับปริญญาบัตรจำนวน สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ คน มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทามุ่งยกระดับสมรรถนะทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมงานวิจัยบริการวิชาการ และสร้างเครือข่ายความร่วมมือระดับชาติและนานาชาติ ขับเคลื่อนแพลตฟอร์ม Flex Space พื้นที่แห่งการเรียนรู้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ที่ทันสมัยก้าวสู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำในยุคดิจิทัล ดำเนินการผ่านแนวคิดและหลักการวิศวกรสังคม สู่การเรียนการสอนนอกห้องเรียนเพื่อพัฒนาตนเองและท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ส่วนในตอนบ่ายเป็นผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับปริญญาเข้ารับปริญญาบัตรกิตติมศักดิ์จำนวน สาม คน รวมทั้งดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิต เข้ารับปริญญาบัตรรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันยี่สิบ คน มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงดำเนินการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยเพื่อสร้างความยั่งยืนของชุมชนเชิงพื้นที่ ผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติสู่ความเป็นเลิศ บนฐานของนวัตกรรมและภูมิปัญญาไทย เสริมสร้างพลังปัญญาผ่านการขับเคลื่อนการพัฒนา soft skill ของนักศึกษา ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม โดยบูรณาการและการศึกษาวิจัยในรายวิชาศึกษาทั่วไป ตามที่มูลนิธิไทยยั่งยืน และสำนักงานการวิจัยแห่งชาติให้การสนับสนุนมีการพัฒนาสมรรถนะนักศึกษา โดยเข้าร่วมโครงการเร่งรัด และขยายผลการจัดหลักสูตร พัฒนาบุคลากร ตามแนวทาง ซี วี อี อี ซี Model Type A ในสถาบันอุดมศึกษา ตลอดจนมีการเพิ่มโอกาสทางการศึกษา ผ่านโครงการปริญญาในค่ายมวย และปริญญาในร้านยา